สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็ เอ่อรูปแบบเปลี่ยนไปนิดนึงนะคะ ไม่ได้เขียนลงในกระดาษนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อหามันเยอะนะคะ วันนี้เนื้อหาเยอะแล้วก็คือไม่งั้นไม่ปกติซี่ต้องเตรียมเนื้อหาก่อนแล้วซี่ต้องเขียนลงกระดาษก่อนใช่ไหมคะแล้วคือเออมันไม่มีเวลาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเอออยากลงคลิป ก็เลยลองอ่ะก็เลยลองสอนผ่านแท็บเล็ตละกันนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะว่าว่าพอจะ ว่าจะ work ไหมหรือเห็นชัดไหม แต่ว่าเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่า เอาเป็นว่าถ้าทุกครั้งที่ถ้าเกิดว่าซี่สอนผ่านแท็บเล็ตนะคะ เดี๋ยวพอซี่สอนเสร็จอะซี่จะเซฟไฟล์นี้นะคะ แล้วก็แปะ พี ดี เอฟ ไว้ เผื่อบางคนแบบว่าเออขี้เกียจจดเหมือนกันอะไรเงี้ยความจริงการที่จดด้วยตัวเองอะมันจำได้ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติอ่ะเข้าใจว่าบางเนื้อหามันอาจจะเยอะอะไรเงี้ยก็ ถือว่าปริ้นตัว พี ดี เอฟ ของซี่มาดูประกอบไปเลย ก็คือปริ้น พี ดี เอฟ ออกมา แล้วก็นั่งแล้วก็สามารถนั่งนั่งดูไปพร้อมกับในคลิปที่สอนไปเลยเนาะก็จะได้เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทุกคนนะคะ มากยิ่งขึ้น แต่ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะ work ไหมนะคะว่าเรียนผ่าน เรียนผ่านแบบนี้เนาะว่าเห็นชัดไม่ชัดยังไงก็เดี๋ยวคอมเมนต์บอกซี่ด้วยนะคะ คือบางเรื่องมันเยอะจริงๆเนาะอ่ะ หมายถึงว่าเนื้อหามันเยอะ <laughs> มันมันเขียนไม่ไหวนะไม่มีเวลาอ่ะเรารู้สึกว่าอยากสอนอ่ะทีนี้มาดูก่อนหัวข้อวันนี้นะคะ อ่ะหัวข้อวันนี้ก็คือ หัวข้อหลักตรงสีดำตรงนี้นะคะอ่ะเขาบอกว่า Voici une liste de vocabulaire utile pour le DELF A deux organisée par thème souvent abordé dans les épreuves นะคะก็คือ เอ่อเป็น list ของคำศัพท์นะคะคำศัพท์ที่ใช้ใน DELF A deux นะคะ อ่ะก็คือวันนี้จะมามาแจกคำศัพท์นะคะ ที่ใช้ใน DELF A deux ตรงนี้นะคะ โดยที่ก็แบ่งเป็นหัวข้อเนาะก็โดยที่มีเป็น thème มาให้ไว้นะคะว่ามี thème อะไรบ้างหัวข้ออะไรบ้างนะคะ ดังต่อไปนี้อ่ะค่อยๆดูไปพร้อมกันนะคะอ่ะข้อที่หนึ่งนะคะ ตรงปากกาสีแดงเนาะตรงนี้ อันที่หนึ่งนะคะ หัวข้อหลักก่อนนะคะก็คือ présentation et vie quotidienne présentation et vie quotidienne คือหมายถึงเอ่อ présentation ก็คือการแนะนำตัวใช่ไหมคะ แล้วก็พูดถึงชีวิตประจำวันด้วย la vie quotidienne นะคะ ทีนี้ก็แบ่งออกมาเป็นตรงนี้ดูนะคะ ค่อยๆดูไปทีละข้อพร้อมกันอ่ะ อันที่หนึ่งตรงนี้ นะคะ ก็คือ se présenter นะคะ se présenter ก็คือการแนะนำตัว ถามว่าคำศัพท์มีอะไรบ้าง อันนี้เน้นก่อนนะคะว่าเป็นเรื่องของคำศัพท์นะคะอ่ะคำศัพท์ก็จะมี prénom นะคะ prénom âge nationalité profession situation familiale อ่ะดูไปทีละอันก็ได้ le prénom ซึ่งไม่ได้ใส่เพศมาเนาะอ่ะดูไปพร้อมกันเลยนะคะ se présenter นะคะ การแนะนำตัวมีคำศัพท์อะไรบ้างก็คือหนึ่งมี le prénom ชื่อจริงนะคะ ให้ระวังให้ระวังบางคนเจอคำว่า le prénom นะคะกับเอ่อ le nom ใช่ไหมคะ le prénom คือชื่อจริง นะคะ ชื่อจริง เขียนลงไปด้านหน้านี้เนี่ย le nom ก็ นามสกุล นะคะ นามสกุลประมาณนี้เนาะอ่า ทีนี้ อ่ะไปต่อ โอเคก็ l'âge นะคะ ก็ใส่เป็น apostrophe มาถามว่าแต่ถ้ารากศัพท์มาจากคำว่าอะไร un âge คิดว่าเป็นเพศชายนะคะ <laughs> จำไม่ได้แต่คิดว่าใช่อ่ะ un âge ถ้าไม่ใช่ก็ใครมาแก้ด้วยแล้วกันเนาะต่อไป nationalité ก็เป็นคำนามเพศหญิงเนาะ la nationalité นะคะแปลว่าสัญชาติ profession นะคะ la profession ก็คืออาชีพ แล้วก็ situation familiale ก็คือสถานภาพทางครอบครัวนะคะ la situation familiale เผื่อเขาให้เติมเนาะก็ใส่ไปก็ได้ว่าอะไรอะ ก็เหมือนกับบอกว่า marié หรือว่า célibataire อะไรประมาณนี้นะคะแต่งงานแล้วโสดอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะต่อไปอันที่สองค่อยๆดูนะคะ ย้ำอีกรอบนะคะว่าถ้าขณะที่เรียนแล้วมันไม่ชัดก็คือเดี๋ยวปริ้นตัวอันนั้นมาเนาะปริ้นตัว พี ดี เอฟ ออกมานะคะ ดูประกอบแต่ถ้าแบบเออบางคนไม่ได้ปริ้นช่วยคอมเมนต์บอกซิหน่อยว่ามันพอจะ ไหวไหมหมายถึงว่าดูผ่านจอแบบนี้ค่ะนะคะ พยายามจะกดโฟกัสให้ละกันอ่ะอันที่สอง exemple นะคะก็คือ ตัวอย่างไม่ใช่ไม่ใช่ที่สองสี่ตัวอย่างอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างของ se présenter นะคะอ่ะ je m'appelle ใช่ไหมคะ ตรงนี้ je m'appelle ฉันชื่อใช่ไหมคะก็ใส่ชื่อไป j'ai vingt-cinq ans นะคะบอกอายุ แล้วก็ je suis étudiante นะคะฉันเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษา นี่คือตัวอย่างของการแนะนำตัวใช่ไหมคะของ se présenter ตรงนี้นะคะอ่ะต่อไปอันที่สองอาจจะติดติดขัดๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชินกับการมองอันนี้เท่าไหร่งงๆอ่ะ โอเค ต่อไปอันที่สองนะคะ familia ไม่ใช่ famille นะคะ famille ก็มีคำศัพท์คำว่า père ใช่ไหมคะ le père พ่อ la mère แม่ le frère พี่ชายน้องชาย la sœur พี่สาวน้องสาว l'oncle ก็คือลุงนะคะ la tante ป้า แล้วก็ le cousin หรือว่า la cousine ก็คือลูกพี่ลูกน้อง นะคะ le cousin ก็ลูกพี่ลูกน้องผู้ชาย la cousine ก็ลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงนะคะ ทีนี้มาดู exemple นะคะ exemple ของ famille นะคะทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะคะ J'ai une grande sœur ฉันมีพี่สาว Ma famille est très importante pour moi นะคะ ครอบครัวของฉันมันสำคัญมากสำหรับฉัน นะคะอ่ะต่อไป อันที่สามนะคะ เรื่องของ loisir นะคะ loisir ตรงนี้นะคะ loisir loisir ก็คืองานอดิเรกใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างอายกตัวอย่างเช่นมี le cinéma นะคะ ถ้าซิมไม่กดโฟกัสจอแล้วซิมมากดอันนี้เอานี้มาวางได้ไหมไม่ได้ช่วยอะไร โอเค ไม่ได้มีผลเอาไม่เป็นไร le cinéma นะคะ ก็คืออะไรนะ หนังใช่ไหมคะ le sport ก็กีฬา la lecture ก็เกี่ยวกับการอ่านเนาะ เอ่อ อะไรอะ j'écoute de la musique อ่ะเพศหญิง la musique นะคะ ดนตรี le voyage ก็การท่องเที่ยวแล้วก็ la cuisine นะคะ เป็นเกี่ยวกับการทำอาหาร เนาะประมาณนี้ก็ loisir ก็ใช้คำศัพท์ดังต่อไปนี้ได้นะคะ le cinéma le sport la lecture la musique le voyage la cuisine exemple นะคะ มาดูตัวอย่างอ่ะตัวอย่างของข้อ สาม ตรงนี้ก็คือ J'aime écouter de la musique et faire du sport. J'aime écouter de la musique et faire du sport. เออ เมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้จำเพศ la musique ไม่ได้ก็พูดขึ้นมา เออ นึกขึ้นได้ตรงนี้พอดี อ่ะ ฉันชอบฟังเพลงใช่ไหมคะ ฉันชอบฟังดนตรีและเล่นกีฬา อย่างเงี้ยค่ะ จบ อ่า นะคะ ประมาณนี้ได้แล้ว โอเค เอาไปใช้กัน อ่ะ อธิบายเชิงไวยากรณ์นิดนึง ถ้าบอกว่าสังเกตว่า เออ ทำไมหลัง et ตรงนี้นะคะ ถึงเป็น infinitif ทำไมไม่กระจาย verbe เนื่องจากว่าเรามี verbe ตัวแรกที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ นี่คือ verbe ตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ j'aime แล้วชอบ ฉันชอบอะไรล่ะ ฉันชอบฟังเพลง อันนี้เป็นตัวที่สองใช่ไหมคะ ก็คือเป็นรูป infinitif ฉันชอบฟังเพลงและเล่น เล่นกีฬาเล่นอันนี้ก็คือยังเป็นถือว่าเป็น verbe ตัวที่สองถูกไหมคะ อ่ะ ก็คือคู่กันมาแบบนี้ ดังนั้นก็อยู่ในรูป infinitif ก็ทำเป็น infinitif ได้นะคะ เพราะถือว่าตัวหลักเรากระจายไปแล้วว่า j'aime ประมาณนี้เนาะ อ่ะ ไม่คิดเยอะเพราะเดี๋ยวจะ พี ดี เอฟ ให้ไปทางที่ที่เป็นตัวเขียนละกันนะคะ เออ เดี๋ยวซี่อาจจะแปะเป็นสองอันซี่จะแปะเป็น พี ดี เอฟ แบบที่ไม่ได้เขียนอะไรเลยนะคะ กับเป็น พี ดี เอฟ ที่เขียนไว้แล้วเนาะ ลองดูนะคะว่าชอบอันไหน อ่ะ ต่อไปอันที่สองนะคะ ข้อที่สองอ่ะ ก็คือ logement et environnement นะคะ logement et environnement ก็คือ logement ก็คือที่อยู่ใช่ไหมคะ environnement ก็คือสภาพแวดล้อมนะคะ อ่ะ มาดูคำศัพท์ตัวที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งเป็นเรื่องของ type de logement ประเภทของที่อยู่นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย l'appartement ก็เพศชายเนาะ un appartement แล้วก็ la maison นะคะ une maison ก็สิเขียนนี้เพื่อเห็นง่าย เอ่อ แล้วก็ un studio นะคะ ก็คือเป็นห้องใช่ไหมคะ เป็นห้องเดี่ยวนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างนะคะ ที่ใช้กับ type de logement นะคะ ยกตัวอย่างเช่น J'habite dans un appartement au centre-ville. J'habite dans un appartement au centre-ville. ฉันอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่อยู่ในเมืองอยู่ใจกลางเมือง อย่างเงี้ยค่ะ จบ ต่อไปคำศัพท์ที่สองประเภทที่สองนะคะ เป็น meuble meuble ก็คืออะไรเอ่ย meuble คือเอ่อคือเฟอร์นิเจอร์นะคะคำว่าเฟอร์นิเจอร์ก็จะประกอบไปด้วยอะ le lit นะคะซี่อาจจะ un บ้าง une บ้างนะคะไม่ต้องซีเรียสที่ใช้ un เพราะว่าบางทีคำศัพท์ถ้ามันเป็นขึ้นต้นด้วยสระอย่างเงี้ยซี่ก็จะใช้ un une เพื่อให้รู้ว่าเป็นเพศอะไรนะคะอ่ะ le lit นะคะเตียงนอน la table โต๊ะ la chaise เก้าอี้นะคะ le canapé เอ่อโซฟายาวนะคะ l'armoire ก็อะไรเอ่ยตู้เสื้อผ้านะคะ เพศอะไร un armoire une armoire เพศอะไรอะทุกคนไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวหาให้ค่ะอ่ะแป๊บหนึ่งนะคะซีว่า une มา une armoire ลองมาเดากันค่ะว่าจะเป็นเพศอะไรจำไม่ได้ อ่า เพศหญิงนะคะ une armoire โอเค ตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเนาะ une นะคะ จบ โอเค ยกตัวอย่างเช่นนะคะ exemple นะคะ Dans euh, dans ma chambre il y a un lit et une armoire อ้าวกอแก้วแล้วทำไมเธอไม่ดูตรงนี้ <laughs> มันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ดู <laughs> ตาไม่ได้เหลือบลงไปเลยค่ะ <laughs> เออ ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่ de la musique อ่ะ โอเค ช่างมัน วันนี้เบลอนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค อีกรอบหนึ่ง exemple นะคะ Dans ma chambre il y a un lit et une armoire ในห้องนอนของฉันมีเตียงแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ จบ อ่ะ ต่อไปที่สามอย่างรวดเร็วนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้คำศัพท์มันเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรีบพูดนิดนึง เดี๋ยวคลิปจะยาวแล้วก็เนี่ยค่ะคือเหตุผลที่จำเป็นต้องใช้แท็บเล็ตมาช่วยนะคะ ถ้าถามว่าเออทำไมครูซี่ไม่อัดผ่านแท็บเล็ตคะอ๋อมันอัดมันอัดไม่ได้ <laughs> โอเคนะคะ ก็เลยต้องมาใช้กล้องผ่านแบบนี้อีกทีหนึ่งอ่ะต่อไป environnement ก็คืออะไรคะสภาพแวดล้อมเนาะมีอะไรบ้างอ่ะคำศัพท์เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะคะ ก็จะมีเอ่อ la ville นะคะ เมือง la campagne ชนบท le parc สวน la rivière อะไรคะแม่น้ำ la montagne ก็ภูเขานะคะ ยกตัวอย่างเช่น mon quartier est calme avec beaucoup de parcs mon quartier est calme avec beaucoup de parcs ก็คือย่านของฉันมันมันเงียบสงบอ่าแล้วก็มีอะไรเยอะคะมีสวนเยอะนะคะ ประมาณนี้จบได้แล้ว เย่อ่ะต่อไปอันที่สามอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นเรื่องของอะไรเอ่ย alimentation et repas นะคะ alimentation ก็คืออาหารอ่ะจดไว้หน่อยอาหารแล้วก็อะไรคะ et repas ก็มื้ออาหารอะไรประมาณนี้นะคะ มื้ออาหารก็ได้ ประมาณนี้ก็เป็นเรื่องของอาหารนั่นแหละนะคะอ่ะโอเค มาดูกันคำศัพท์ที่ให้มานะคะ อันแรก repas นะคะ repas ก็คือมื้ออาหารคำศัพท์ประกอบไปด้วย le petit déjeuner อาหารเช้า le déjeuner อาหารกลางวัน le dîner อาหารเย็นนะคะ นี่เป็นคำนามนะคะอ่ะ exemple นะคะ exemple ก็เป็นอะไรคะ Le matin je prends un café et un croissant Le matin je prends un café et un croissant นะคะ ตอนเช้าฉันกิน ฉันดื่มกาแฟแล้วฉันก็อะไรคะ กินครัวซองจบได้แล้วนะคะ โอเค ไปต่อ อ่ะ ต่อไป nourriture อันที่สองนะคะ nourriture ก็อ่ะคำศัพท์ของ nourriture มีอะไรบ้างคะ le pain les fruits นะคะ les légumes la viande นะคะ la poisson le fromage นะคะ โอเค น่าจะจำเพศถูก <laughs> นะคะ โอเค อ่ะ อะไรนะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ exemple นะคะ j'aime j'aime les fruits นะคะ j'aime les fruits ขอโทษค่ะ มือมันไม่ถนัดอะ j'aime les fruits surtout les pommes et les oranges นะคะ j'aime les fruits surtout les pommes et les oranges ก็คือฉันชอบผลไม้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง surtout นะคะ แอปเปิลและส้ม อืม จบอ่ะไม่ขีดก็ได้ เดี๋ยวตอนปริ้นจะได้ไม่เลอะเทอะอ่ะ ต่อไปนะคะ boisson นะคะ เป็นเรื่องของเครื่องดื่มอันที่สามอ่ะ ถ้าถามว่าคำนาม boisson เป็นคำนามเพศอะไรหลักๆ อันนี้มันเป็นพหูพจน์มันเป็น les boissons เพราะมี s แต่ถ้าถามว่ารากคำศัพท์เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ une boisson นะคะซีเขียนตรงนี้ une boisson เออ อันอื่นไม่ได้เขียนด้านบนไม่เป็นไรเนาะไม่ย้อนละ โอเค une boisson ประกอบไปด้วย l'eau นะคะ แต่ถ้ารากศัพท์มาจากอะไรก็คงเพศชายนั่นแหละ แต่เขาก็ใช้ l'eau นี่ละ de l'eau นะคะ เป็น actif เอ่อ actif partitif อะไรพวกนั้นเนาะ ไม่ต้องไปใส่เป็น un une นะคะ เขาไม่พูดกัน อ่ะ le jus นะคะ น้ำผลไม้เนาะ le café le thé le vin นะคะ wine อ่า โอเค ชอบมาก อ่ะ exemple นะคะเอามันสั้นเดี๋ยวนะคะ โอเค je bois souvent du thé le soir นะคะ je bois souvent du thé le soir ฉันดื่มชาบ่อยๆนะคะ ฉันดื่มชาบ่อยๆนะคะ ตอนเย็น อืม จบ อ่ะ ต่อไปอันที่สี่นะคะ l'école et travail นะคะ l'école ก็คือ école ก็คืออะไรนะ โรงเรียน travail ก็คืองานนะคะ มาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างคำศัพท์อันที่หนึ่งคำศัพท์เกี่ยวกับโรงเรียน école เลยนะคะ école เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ une école เอ่อ le professeur ครูนะคะ étudiant étudiante ก็เติม e ไปรู้เนาะเพศหญิงเพศชายนะคะ เพศชายเพศหญิงอ่ะก็เป็นนักศึกษานะคะ le cours คนนี้เป็นคำนามเพศชายนะคะ มี s ด้วย avec s เสมอนะคะ แต่เป็นคำนามเอกพจน์นะคะ le cours แปลว่าวิชาเรียน ชั้นเรียนคาบเรียนอะไรประมาณนี้นะคะ le cours de français วิชาภาษาฝรั่งเศสเนี่ยนะคะ les devoirs นะคะ อันนี้เป็นพหูพจน์เนาะ แต่ถ้าถามว่ารากศัพท์ มาจากคำว่า le นะคะ เพศชายก็ตัด s ทิ้งซะนะคะ แล้วก็ l'examen un examen นะคะ เป็นคำนามเพศชายเหมือนกัน ประมาณนี้จบ อ่า เดี๋ยว le เดี๋ยว un อย่างที่บอกนะคะ ก็ที่ว่าไปตอนต้น ไม่ <laughs> เป็นไรต้องซีเรียสก็คือให้รู้เพศเฉยๆนะคะ อ่ะ ต่อไป exemple นะคะ ตัวอย่างมีอะไรบ้าง Je vais à l'école du lundi au vendredi นะคะ Je vais à l'école du lundi au vendredi อ่ะ อันนี้ซี่เลยชีวิต ชีวิตกอแก้วเลยนะคะ ก็คือฉันไปโรงเรียนตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ อ่า โอเค ต่อไป อันที่สอง travail นะคะ อะไรเอ่ย งานนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง collègue นะคะ ระวังนะคะ un collègue une collègue นะคะ เขียนเหมือนกันนะคะ ถ้าจำไม่ผิด le เอ่อ le collègue une เอ่อ le collègue la collègue un une collègue นะคะ ก็คือแปลว่าอะไรนะ เพื่อนร่วมงานนะคะ le patron นายจ้าง อ่ะ l'entreprise บริษัทนะคะ เพศอะไร un entreprise une entreprise จำไม่ได้ เดี๋ยวหาให้ค่ะ แป๊บหนึ่งเอ่อ เพศอะไรอ่ะเอ่อ nom féminin คำนามเพศหญิงนะคะ une entreprise เนาะ อ่ะ อันนี้เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ une entreprise le bureau นะคะ le métier le bureau แปลได้หลายอย่างนะคะ le bureau อ่ะเดี๋ยวซี่เขียนให้ก่อน ลบตรงนี้ออกไปก่อน le bureau หนึ่งแปลว่าที่ทำงาน สองแปลว่า ห้องทำงาน และสามแปลว่าอะไรคะ ที่ทำงานห้องทำงานแล้วก็โต๊ะทำงาน แปลได้สามอย่างนะคะ โต๊ะทำงาน อ่ะ แล้วก็ le métier อันนี้ le métier นะคะ อาชีพคำนามเพศชายนะคะ อ่ะ มาดู exemple กันบ้าง ตัวอย่างนะคะก็คือ je travaille dans une petite entreprise je travaille dans une petite entreprise นะคะก็คือฉันทำงานในบริษัทเล็กๆ จบนะคะ je travaille dans une petite entreprise นะคะโอเค ต่อไป profession นะคะที่สามอาชีพนะคะแต่นี้เป็นคำนามเพศหญิงนะคะ la profession แต่ถ้าเป็น le จะเป็น le métier นะคะแปลว่าอาชีพเหมือนกันนะคะอ่ะอันแรกก็ le médecin หมอนะคะคุณหมอเอ่อ ingénieur อันนี้เป็นเป็นเพศเพศชายเนาะ l'ingénieur นะคะแล้วก็วิศวกร le vendeur คนขายนะคะคนขายของเออพนักงานขายอะไรเงี้ยค่ะ l'enseignant ก็ผู้สอนนะคะหรือครูก็ได้ประมาณนี้อ่ะต่อไปยกตัวอย่างเช่นนะคะ exemple นะคะ exemple แล้วก็ mon père est ingénieur et ma mère est enseignante นะคะ mon père est ingénieur et ma mère est enseignante นะคะก็คือพ่อของฉันเป็นวิศวกรแล้วก็แม่ของฉันเป็นอะไรคะเป็นครูนะคะจบได้ไหมคะพอมองได้อยู่เนาะมันพอจะดูได้ใช่ไหมคะพอๆกับที่เขียนในกระดาษหรือเปล่าคะไม่ได้แตกต่างกันเยอะใช่ไหมคะถ้าถ้าบอกว่าเออเรียนผ่านอันเนี้ยได้อะซี่จะมาบ่อยขึ้น <laughs> เพราะว่ามันไม่ต้องมันไม่ต้องแบบว่ามานั่งเขียนใหม่เงี้ยค่ะก็แค่แบบทำใส่คอมแล้วก็อัปโหลดมาสอนเลยยังไงคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่ามัน work ไหมสอนแบบนี้ถ้าสอนแบบนี้ work นะคะหนึ่งก็คือจะได้ พี ดี เอฟ ไปด้วยนะคะทุกคนจะได้ พี ดี เอฟ ไปด้วยสองก็คือซี่จะมาบ่อยขึ้น <laughs> ข้ออ้างหรือเปล่าเนี่ยอ่ะโอเคข้อต่อไปนะคะ temps et météo นะคะ temps et météo ก็เป็นพวกของสภาพอากาศเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะมาดูกันอันแรกอันที่หนึ่งนะคะ jour et mois นะคะก็คือวันแล้วก็เดือนมีอะไรบ้างอันนี้เป็นวันเฉยๆเนาะ lundi mardi นะคะ lundi lundi จันทร์ mardi อังคาร janvier มกรา février อะไรคะกุมภานะคะแล้วก็ et cetera ค่ะมีนาไม่ใช่ค่ะพูดเล่นเอ่อและอื่นๆ <laughs> นะคะประมาณนี้อ่ะต่อไปตัวอย่างเช่นนะคะ exemple nous sommes le trente novembre อ่าวันนี้เห็นไหมวันนี้วันที่สามสิบพอดีพวกเราตอนนี้พวกเราอยู่ในวันที่สามสิบอะไรนะพฤศจิกายนนะคะก็วันนี้พอดีที่ซี่ลงคลิปนะคะต่อไปอันที่สองอันนี้ปีอะไรเขียนไว้หน่อยอะเป็นที่ระทึกนะคะอ่าสองพันยี่สิบสี่นะคะใกล้หมดปีแล้วดีใจจังเลยหรือเปล่าเร็วมากนะคะปีหนึ่งอะต่อไปอันที่สอง saison นะคะเป็นเรื่องของฤดูกาลใช่ไหมคะ printemps นะคะ printemps ก็อะไรเอ่ย le printemps เอ่อฤดูใบไม้ผลิเนาะอาซี่เขียนแค่ผลินะคะผลิ été ก็ l'été นะคะนี่อึง été l'été นะคะก็อะไรคะร้อน l'automne นะคะก็ร่วง L'hiver ก็หนาว นะคะ ประมาณนี้ ลายมืออะไรเนี่ย ไม่รู้ก็เหมาะสำหรับคนที่นั่ง ดูไปพร้อมซี่เนาะก็จะรู้ว่าซี่เขียนอะไรนะคะ ผลิร้อนร่วงหนาวประมาณนี้จบ อ่า อ่ะ ต่อไป exemple นะคะ ก็ j'aime l'été parce qu'il fait chaud นะคะ j'aime l'été parce qu'il fait chaud ฉันชอบฤดูร้อนเพราะว่าอากาศมันร้อน นะคะอ่า อ่ะ ต่อไปอันที่สาม météo นะคะ เรื่องของสภาพอากาศเนาะ อ่ะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ soleil le soleil นะคะ ก็เป็นแดดนะคะ la pluie ฝนตก la neige หิมะ le vent ลม le nuage ก็เมฆนะคะ ขอเช็คเพศอีกทีหนึ่ง แต่คิดว่าใช่ เพศชายไหมเอ่ย โอเค le nuage เป็นคำนามเพศชายนะคะ โอเค อ่ะ exemple นะคะ ตัวอย่าง aujourd'hui il fait beau et il y a du soleil นะคะ aujourd'hui il fait beau et il y a du soleil ก็คือวันนี้อากาศดีนะคะ il fait beau ว่าอากาศดีนะคะ แล้วก็ il y a du soleil แล้วก็มันมีแดดเนาะจบ อ่ะ ต่อไป โอ้มีเท่าไหร่เนี่ย โอ้มีเยอะมาก มีแปดนะคะอีกแปดหัวข้ออีกนิดหนึ่งอ่ะ คลิปยาวละ ต่อไป transport et déplacement นะคะ transport ก็เป็นเรื่องของยานพาหนะ déplacement คือการเคลื่อนที่นะคะอ่ะ หัวข้อที่หนึ่ง moyens de transport ก็คือวิธีการขนส่ง ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง มี voiture la voiture รถยนต์ le bus รถบัส le métro รถไฟใต้ดิน le vélo จักรยาน l'avion เครื่องบินมาจากคำว่า un avion เพศชายนะคะ แล้วก็ le train อะไรคะ รถไฟนะคะ exemple นะคะ ตัวอย่างเช่น je prends le métro pour aller au travail je prends le métro pour aller au travail ฉันไป ไม่ใช่ ฉันโดยสารเอ่อรถเมโทร ไม่ใช่ พูดไม่รู้เรื่อง ขอโทษค่ะ มันเบลอวันนี้ เอ่อ je prends le métro ฉันโดยสารรถไฟใต้ดินเพื่อไปทำงานนะคะ aller au travail ก็ไปทำงานนะ เป็นสำนวนได้เลย ต่อไป อ่ะ มี indication สักหน่อยนะคะ ตัวระบุชี้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมี à gauche นะคะ อ่ะ à gauche ก็ซ้าย à droite ขวา tout droit ตรงไป près de ใกล้กับ loin de ไกลจาก ความจริงเนี่ยซี่เคยสอนเรื่องการบอกตำแหน่งสถานที่นะคะว่า près de loin de อะไรประมาณเนี้ย อันนี้พูดถึงการบอกตำแหน่งนะคะ หมายถึงตรงนี้เฉยๆ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึงตรงเนี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการบอกตำแหน่งใช่ไหมคะซี่เคยทำคลิปไว้ อยู่ในช่อง <laughs> อยู่ในไม่รู้อยู่ในนั้นแหละค่ะ ลองไปหาดูเนาะประมาณนี้ อ่ะ โอเค แล้วก็ exemple นะคะ le café est à droite de la bibliothèque นะคะ exemple นะคะ Le café est à droite de la bibliothèque ก็คือ le café มันตั้งอยู่ ทำไมคะ ทางขวามือของ ห้องสมุด นะเป็นการบอกตำแหน่งนะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ santé นะคะ เอ่อ et corps humain ก็คือสุขภาพแล้วก็ร่างกายนะคะ Parties du corps อันที่หนึ่ง parties du corps คือหมายถึงว่าส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ มี la tête หัว le bras แขน la jambe ขา la main มือ le pied เท้านะคะนะคิดว่าจำถูก อ่ะ exemple นะคะ ถ้าไม่เชื่อไปเปิดเช็คเองได้นะคะ อ่ะ exemple นะคะ j'ai mal à la tête aujourd'hui นะคะ j'ai mal à la tête aujourd'hui ฉันปวดหัววันนี้ เออ แล้วก็นึกขึ้นมาได้แล้วเวลาเห็นประโยชน์เนี้ยจะนึกขึ้นได้ว่า มันเป็นเรื่องของการบอกอะไรเอ่ย เป็นเรื่องของการบอกเอ่อว่าเจ็บปวดอะไรนะคะ เขาเรียกว่าสำนวน verbe เดี๋ยวนะคะ มันเด้ง อ่ะ verbe avoir mal แล้วก็บวกด้วย partie du corps นะคะ partie du corps ก็คือส่วนต่างๆของร่างกายซี่สอนไว้แล้วนะคะ มีคลิปอยู่เรื่องของการบอกความเจ็บป่วยอะไรเงี้ย ถ้าอยากได้เม้นไว้ก็ได้เดี๋ยวหาให้ แต่เม้นไว้ต้องบอกด้วยนะคะว่าเรื่องอะไร เพราะว่าบางทีบอกว่าขอค่ะ ขออะไร เพราะบางทีพูดอะไรไปในคลิปจำไม่ได้ซี่ไม่ได้มาเปิดย้อนฟังนะคะ แต่พูดว่าแต่แค่บอกว่าอ๋อขอคลิปเกี่ยวกับการเจ็บป่วยร่างกายอะไรเงี้ย ก็บอกมาเดี๋ยวหาให้นะคะ หรืออย่างเงี้ยหาขอคลิปที่เป็นเรื่องการบอกตำแหน่งสถานที่เอออะไรเงี้ยเดี๋ยวซี่จะหาให้นะคะ โอเค แต่จำได้ว่าว่าทำไว้นะคะ ต่อไปอันที่สอง santé นะคะ เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ ก็เป็นเรื่องของอดูนะคะ malade อันนี้เป็น adjective นะคะ เอ่อมีทั้ง adjective แล้วก็คำนามแล้วกันอะ malade ก็คือไม่สบายนะคะ fatigué ก็คือเหนื่อย médecin หมอเนาะ pharmacie ก็อะไรคะ ร้านขายยา médicament ก็แปลว่ายานะคะ exemple นะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่น Je vais chez le médecin parce que je suis malade. Je vais Je vais chez le médecin parce que je suis malade. ฉันไปบ้านคุณหมอไม่ใช่ค่ะพูดเล่น <laughs> การที่เห็นเป็นคำว่า chez แล้วตามด้วยชื่ออาชีพแบบนี้ค่ะ ในที่นี้มันจะแปลว่าไปคลินิกนะคะ Je vais chez le médecin นะคะ ก็คือไปคลินิก โฟกัสหน่อย ไปคลินิกนะคะ เพราะว่าฉันไม่สบาย จบสุดท้ายอ่ะ achat et argent ก็คือการซื้อนะคะ แล้วก็เงินนะคะ achat ก็คือการซื้อนะคะ argent คือเงินเนาะ ก็มีคำศัพท์คำว่าอะไรคะ magasin นะคะ เกี่ยวกับร้านค้าหรือห้างเนาะ ก็นี่เป็น le supermarché ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ la boulangerie อะไรเอ่ย ร้านขายขนมปังนะคะ แล้วก็ la libra la librairie ก็คือเอ่อร้านขายหนังสือนะคะ ระวังไปหลงกับ อ๋อ library หรือเปล่าในภาษาอังกฤษก็ห้องสมุดไม่ใช่ ถ้าห้องสมุดจะเป็น la bibliothèque นะคะซี่เขียนให้ la bibliothèque อันเนี้ยจะแปลว่าห้องสมุดนะคะ แล้วก็ la pharmacie ก็คืออะไรเอ่ย ร้านขายยาซี่เช็คเพศแป๊บหนึ่ง เอ่อ la libraire จำไม่ได้ แต่คิดว่าเพศหญิง la libraire la librairie นะคะอ่าเพศหญิง แล้วก็อะไรคะ la pharmacie ก็รู้สึกจะเพศหญิงอ่าโอเค เพศหญิงนะคะ ถูกแล้ว อ่ะ มาดูตัวอย่างกันนะคะอันที่หนึ่งอ่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ exemple je vais à la boulangerie pour acheter du pain นะคะ je vais à la boulangerie pour acheter du pain ฉันไปร้านขายขนมปังเพื่อซื้อขนมปังนะคะ ต่อไปอันที่สอง Objet courant นะคะอ่ะเป็นสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราเนาะ vêtements นะคะ les vêtements เสื้อผ้า le livre les livres นะคะ เป็นอะไรนะ อันนี้เขาใช้เป็นพหูพจน์นะคะที่เขียน les แต่ว่าลากคือ le เนาะ แล้วก็หนังสือนะคะ les produits alimentaires นะคะ ก็อะไรคะ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารอย่างเงี้ยค่ะ produit คือผลิตภัณฑ์ alimentaire ที่เกี่ยวกับอาหารนะคะ exemple je cherche un pantalon noir je cherche un pantalon noir ฉันหากางเกงขายาวสีดำนะคะ สุดท้าย argent เกี่ยวกับเงินนะคะ le prix นะคะ ราคา le billet แปลว่า ตั๋วอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะเออหรือว่าแบงก์อะไรเงี้ย la pièce ก็เหรียญนะคะ la carte bancaire ก็บัตรเครดิตนะคะ Combien ça coûte exemple นะคะ ถามเลย combien ça coûte กี่บาทคะอ่าจบได้แล้วนะคะคำศัพท์อ่ะ อันนี้เป็น list คำศัพท์ของ อาเอิงนะคะ ง่ายๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวซี่จะทำเป็น P เดี๋ยวซี่จะเอ่ออะไรนะ แนบไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ให้นะคะ ลองดูเนาะ จะให้ซี่แนบแบบไหนดี เอาแบบที่ไม่มีตัวหนังสือ หรือว่ามีตัวหนังสือ หมายถึงว่าที่ไฮไลท์ไว้ค่ะ หรือว่าเอาไว้ทั้งสองงั้นซี่ลองลองแปะไปทั้งสองแบบนะคะ ก็คือเป็น พี ดี เอฟ ที่ยังไม่มีการขีดเขียนใดๆกับ พี ดี เอฟ ที่ซี่ขีดเขียนไปแล้วนะคะ ก็ยังไงช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะว่าสอนแบบนี้โอเคไหม ถ้าซี่จะสอนผ่านแท็บเล็ตนะคะ ก็จะหนึ่งก็คือย้ำอีกรอบนึงถ้าสอนผ่านแท็บเล็ตก็คือทุกคนจะได้ไฟล์ พี ดี เอฟ ไปนะคะ ก็จะสะดวกแก่ทุกคน แล้วก็สองซี่จะมาบ่อยขึ้น <laughs> ซี่จะมาได้บ่อยขึ้น เพราะว่ามันไม่ต้องมานั่งเขียนก่อนนะคะ เพราะมันใช้เวลาเนาะยิ่งอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นว่าเนื้อหามันเยอะมาก ถ้าให้ซี่เขียนลงกระดาษมันไม่ไม่ไหว <laughs> เออนะคะ ก็ลองดู แต่เดี๋ยวเดี๋ยวน่าเดี๋ยวถ้ามันพอดูได้อะไรเงี้ย เดี๋ยวครั้งต่อไปน่าจะเริ่มชิน ก็เดี๋ยวค่อยๆโฟกัสค่อยๆดู ค่อยๆขยายอะไรก็ได้ เดี๋ยวค่อยๆปรับอะไรเงี้ยค่ะ ลองดูเนาะ อย่างที่บอกอัดผ่านหน้าอัดผ่านหน้าจอเลยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะงงว่าทำไมไม่อัดผ่านหน้าจอมาซะ <laughs> จะมาถ่ายผ่านทำไมนะคะ โอเค ประมาณนี้พูดเยอะแล้ว ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจซี่ด้วยนะคะ work ไม่ work แบบนี้ช่วยบอกหน่อยนะคะ โอเค ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ